มาชม Trailblazer นะครับ ปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี กับเลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับ คันนี้รถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ มีประกันชั้นหนึ่งติดรถนะครับ ประกันหมด ยี่สิบเก้า สิงหา สองห้าหกแปด นะ สีภาพสีเดิมนะครับ สีหน้าสีเดิมบางสีเต็มนะครับ ภาษี ยี่สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ นี่นะครับ ประกันชั้นหนึ่งนะครับ ประกันชั้นหนึ่งหมด หกแปด นะ คันนี้นะครับ ได้เดิมทั้งคัน ยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ยางเปลี่ยนมา สองหมื่น กว่านะครับ คันนี้ อ่า ไฟหน้านะครับ สมบูรณ์นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ทรงสวย รถได้เดิมทั้งคันนะครับ คันนี้ อ่า มีซุ้มล้อนะครับ สวยนะครับ กันสาดทั้งสี่ มีกระไดนะครับ คันนี้นะครับ สามารถสตาร์ทรถด้วยรีโมทได้นะครับ เปิดกระจกด้วยรีโมทได้นะครับ อ่า ไฟท้ายตัว T แอล ที นะครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะหลัง สี่ จุดนะ สีเต็มสวยนะครับ ไร้รอยคู่รอยถลอก ยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะครับ เปลี่ยนมา สองหมื่น กว่าบาทนะ แม็กนะครับ ได้แม็กนี้เลยสวยๆเลยนะครับ แต่งหล่อๆเรียบร้อยแล้วนะครับ สีรอบคันสีเต็มนะ อาจจะพาไปดูด้านในนะครับ มาชมด้านในนะครับ ด้านในเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นรถยนต์เจ็ดที่นั่งนะครับ สภาพเบาะหนังสมบูรณ์นะครับ ตึงๆเลยนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะ ได้พรมกระดุมรอบคันนะครับ อ่าเดี๋ยวไล่มาดูนะครับ พวงมาลัยนะครับ ไม่ลอกนะครับ ไม่ชำรุดใดๆนะครับ สตาร์ทให้ดู อ่า นี่ครับ เลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันโลแท้นะครับ มี book service นะครับ เข้าศูนย์ตลอดนะครับเจ้าคันนี้ book service เข้าศูนย์ตลอด เข้าศูนย์ล่าสุดนะครับ วันที่สิบสี่ เข้าศูนย์ล่าสุดวันที่เจ็ดเดือนสิบเอ็ดนะครับ ปีหกเจ็ดนะ เข้า เข้าศูนย์ที่ไมล์แสนสามนะครับ ตอนนี้วิ่งละสามพันโลนะครับ นะ book service คู่มืออยู่ครบนะครับ มีกล้องมองหลังนะครับ นะ เครื่องเสียงนะครับพวงมาลัย multifunction อ่า ใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ ข้างบนช่องวางแว่นนะครับ นะ อ่า นะครับ ขับดีนะครับ เครื่องนี้นะครับ อ่า กระจกไฟฟ้า ออโต้ทั้งสี่บานเลยนะครับ เป็นออโต้ทั้งสี่บานใช้งานได้ครบนะ กระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับ แล้วเบาะหลังนะครับ แถวที่สอง สภาพสมบูรณ์ไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ พับลงมานะครับ อ่า แถวที่สามนะครับ เบาะสมบูรณ์นะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ น็อตฝากระโปรงเดิมไม่มีขยับไขนะ ได้เดิมเลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิม ได้พรมกระดุมรอบคัน สวยเลย แต่งมาแล้วนะครับ มีแอร์นะครับ ตอนหลังนะครับ อ่า นี่ แม่แรงนะครับ อุปกรณ์อยู่ครบนะ ครับประวัติดีนะครับรถมือเดียว น็อตฝากระโปรงนะครับไม่ขยับไขนะครับได้เดิมดูฟังเสียงเครื่องดีเซล อ่ะ น็อตฝากระโปรงนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับในกระจกมองข้าง นะครับ